ของข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็น ตลกจังเลย ดีมากๆเลยนะใครช่วยเล่นได้ก็ช่วยกูเล่นด้วย เป็นยังไงกันบ้างล่ะเราศิษย์ของข้า ได้ข่าวว่าติวมากัน ติวกันตั้งแต่เมื่อวานซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็คือเมื่อวานของวันนี้วันนี้คือพรุ่งนี้ของเมื่อวานพรุ่งนี้คือพรุ่งนี้คือของวันนี้อ๋อ ว่ากันต่อไป ทีนี้เนี่ยข้าเนี่ยเริ่มจะตาไม่ค่อยดีแล้วหูก็ฟังไม่ค่อยชัดขาอ่อนเปลี้ยไปหมดเลยผมนอนน้องคุณน่ารักใช่ไหม โอเคโอเค ไม่เอาก็ได้ อ่าทีนี้ โอเค อ่า มา ทีนี้เนี่ยข้าเนี่ยแก่แล้วใช่ไหม อยากจะหาผู้สืบต่อต่อจากข้าที่จริงๆเลยมีใครไหมปีหนึ่งไม่ต้องยกมีใครไหม มีใครหรือเปล่าที่อยากจะสืบทอดต่อเนี่ยมีไหม
เจ็บ
ติ๊บอีกแล้วเหรอ
มีหรือเปล่า เอาเป็นว่าไม่มีฮะเอาไหนคนไหนผอมไป
ผง ผง
มิชลิน หลอกเล่นหลอกเล่น เอาเป็น เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าข้าเนี่ยมีศิษย์เอกอยู่สองคนด้วยกัน มามาเชิญพบกับคนแรกกันเลยดีกว่าว่ามา
อาจารย์
ว่ายังไงเราสิ
คิดถึงอาจารย์จังเลย
ข้าก็คิดถึงเจ้าเหมือนกัน
ตอนก่อนพี่นะ
มาได้ไอ้
นี่ทาง มันบ้า
แม่ง แม่งน่ากลัวตรงนี้แหละ
มาห้องเนี้ยพูดต้องเยอะเลยต้องเป็นได้เลย
ไฟ จับ
นะ ดูก่อน
มา เป็นยังไงบ้างเจ้าเนี่ยห่างจากการฝึกฝนมานานแต่ไปฝึกทางไกลมาเป็น มาเป็นยังไงบ้าง
ข้าเนี้ย
อ่า
มีนามว่า หวังเป่าตรงตรงมา
ยังไง
ข้าเนี่ยไปท่องมันสุกยุทธภพ
ยุทธภพ
เกือบผิดละสุกยุทธจักร
ยุทธจักร
อาณาจักร
อาณาจักร
สุกงจักร
กง เกี่ยว อ่ะ
ยังไง
เดินเข้าไปในเมืองใช่ไหม
ใช่เลย ลืมบทนิดหน่อย ข้าเนี่ยเดินเข้าไปในเมือง
ไปในเมือง
เจอผู้ชาย
อ่า
สีผิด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  ไหนว่าผู้ชาย เจอผู้ชาย
อ่า
เห็นแล้วมันมากเลย
หมันไส้เหรอ
มันโหหอมน่ากินมากเลย ไส้
เออ
ไส้หมู
ไส้เดือน
เอ๊ะ
ไส้เดือนจะไปอยู่อะไรในนั้น
ไปอยู่ ยังไม่พอ
ยังไม่พออีกอ่ะ
ข้าเนี่ย เจ็บคอ ข้าเนี่ย ข้าเนี่ย เจอซาลาเปาเออซาลาเปาจำได้แล้วจำได้แล้ว เจอซาลาเปา เดินก็ไม่ซื้อเลย
อ่า
ไส้หมูสับ
สับยังไงสับอย่างนี้สับอย่างนี้สับอย่างนี้
แต่ว่าข้ายังไม่อิ่ม
ไม่อิ่มอีกยังไม่อิ่ม
เจอขนมเส้น
ขนมจีบจีบยังไงจีบอย่างนี้จีบอย่างนี้จีบอย่างนี้
ปากจริง
อ่ะ พอแล้วดีกว่ามั้ง
ๆข้าจริงจังนะ
จริงจังแล้วจริงจังแล้ว
จริงจังแล้วไม่จริงจัง
อ่ะ
เหนื่อยเหลือเกิน
เออ ยังไงต่อ
ข้าเนี่ย ไปฝึกวิทยายุทธเลย
วิทยายุทธ
เห็นปากเขียวๆเดินตรงเข้าไปเลย
ปากเขียว ปากเป็นสะพาน
ป่าไม้เดียวกัน
ตอนนี้ มุกนี้สวย มุกนี้สวย
รอเลยมุกอย่างเงี้ย พอเลยพอเลย
แต่ไม่มีวันนะจ๊ะ
พอแล้ว คนนี้เนี่ย ได้รับต่อไปไหม ได้รับความเว่นเวอร์
วันนั้นนะ
ได้รับความเว่น ความเว่นเวอร์ของอาตุงกันไปแล้ว
ตุงอะตุง
คราวนี้เนี่ยเรามาเจอศิษย์คนหนึ่งของข้าดีกว่า
เจอน้องข้าในแนะนำตัวดีกว่า
ว่าอย่างไร
ข้าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนจีน
คนจีน
เรียกว่าจีนแท้เลยก็ได้
จีนแท้เจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อสมเกียรติ
จีนแล้ว นี่จีนแล้วเหรอ
เรียกสั้นๆว่าอาเจียน
ชอบ
อาเจียนและอยากจะอ้วก ข้าที่ท่องไปทั่วยุทธภพเหมือนกัน ประเทศแรกที่ไปเลยประเทศจีน ประเทศจีนเมืองนี้เลยเซี่ยง
จีนเลย เสี่ยงไหน
เซี่ยงจี
ไง จีนเป็นเครื่องไหน เออ
ประเทศต่อไป
อ่ะ
ตรงไปเลยที่ไกล นี่นี่เลยซานฟราน
ซานฟรานซิสโก
ซิสโก ซารีเวิร์
ไปดูสัตว์ยังไง
จะไปประเทศนึงอีก
ไปอีกเหรอ
ประเทศนี้เลยฟรอง
ฟ้องฝรั่งเศส
ฟรองทน
เฮ้ยฝั่งคนมันอยู่แถวนี้ โอ้ข้านะ ไม่ได้เรื่องเลยแต่ละคนติดของข้านี่ไม่ได้เรื่องแต่ข้ายังจำได้
ข้าก็จำได้ ข้าก็จำได้
ข้ายังจำได้แม่นเลย
ข้าก็ ข้าก็จำได้
ข้ายัง ตั้งแต่พวกเจ้าเอ้ย
ข้าก็จำได้
ตั้งแต่พวกเจ้าเนี่ยปีนเข้าหาหอย
หาหอย
เรา อ่า
เฮ้ยเอาลืมเลยไง
เที่ยวไปเที่ยว อ๋อ ข้ายังจำได้แล้วเจ้าอย่างเล็กเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยไปนั่งเรือกัน
ไปนั่งเรือเลยข้าจำได้ว่าเคยนั่ง
ไปนั่งเรือ
ข้าก็เคย
ไปไปไปนั่งเรือ ไปนั่งเรือกันเรือปั๊บปั๊บ ผ่านอากาศร้อน ผ่านอากาศหนาว หนาวแบบจับใจ หนาวแบบจับไหล่เพื่อน
เอ๊ะ
ไอ้ยินไอ้ยิน ไปเรื่อยๆอยู่ดีเกิดลมพายุ
อาจารย์ช่วยด้วย จะปิวแล้ว
เกิดคลื่นฮัลโหลคนละคลื่นกัน
อาจารย์
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะมีอะไรลอยมาจากจากนู้น
หันกันใหญ่เลย ปึ๊บไอ้เจ้านั่นมันธนูนี่จาน
เฮ้ยมันธนูเหรอ
โอ้ยบ้า ไอโฟน
โอ้ย
กูก็เปิดมามีจำอ่ะ
อ่ะข้าว่ากลิ่นมันแปลกๆนะ ข้าว่ามันต้องเป็นยาพิษ
อาจารย์ลองชิมดูสิ
โอ้ยจริงจริงๆนะ
โทรศัพท์กู ไม่เล่นก็ได้
ได้นะ เฮ้ย ยายาพิษ
ไม่นะ
อาจารย์
อาจาร ย์ เจ้าอาเจียน
อาตุ้งเจ้าทำไมเจ้าฆ่าอาจารย์
ข้า เอาละ เจ้าไม่ยอมรับลูกธนูข้ารับแล้วเจ้าไม่ยอมรับข้ายอมรับนั่นไง ต้องว่ากัน ตายตรงนี้ทนแล้ว ต่อไปเนี่ยเราสองคนฆ่ากัน
และแล้วคนสองคนนี้คือศิษย์สำนักคนเต็กหมัดเทวดา และแล้วจะเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปใครจะเป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายมารขอติดตามชมได้ในโอกาสหน้าขอขอขอบคุณมากครับ
เย้ บายบายน้องคนสวยเจอกันพรุ่งนี้เจอกันหาตัวโว้ย
เออเจอกันครั้งหน้าเนาะเจอกันครั้งหน้า เฮ้ยสนุกว่ะสนุกอ่ะน่าติดตามอ่ะน่าติดตามอ่ะคนนั้นน่ะ อาตุงอ่ะอาตุงอ่ะอาตุงมาอยู่กับอาตุง มาเรามาเรียนกัน